เด็กๆทำอะไรกันคะ พี่แตม ช่วยย่าทำเหรอ โอ้
เกมไม่ต้องมาอยาก
อ้าว เล่นเกมไปแล้วก็ทำไปอย่างเงี้ยเหรอ โอ้สุดยอด โต้ได้กี่เส้นแล้วโต้
ไม่รู้อะ
ยังไม่ถึง10 เส้นว่าโต้
ยังไม่ถึง
<laughs> โอ้ เก่งจังเลยวะ โอ้ไม่ตัวเล็กหรอกเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ดูโครงสร้างเขานู่น ขาอย่างยาวเลย นึกว่าตัวเล็กๆ ไม่ได้ดูชัดสักที หำใหญ่อยู่เนาะ เนาะ โต้ แล้วพี่แตมมา พี่แตมไม่ก้มดมหำอยู่อย่างนั้นนะ
คุยกับสาว
คุยกับสาวเหรอ
คุยกับสาวอะไร
<laughs> ไหนดูซิมองหน้าดิ <laughs> ไหนดู ที่หมอทำวันนั้นนะตรงไหน
ฮะ
ที่หมอทำวันนั้นนะหายแล้วเหรอ
หายแล้ว
เราไม่ใส่ฟันครอบเหรอ วันไหนเขาจะจัดฟันให้ยัง
ไม่รู้อ่ะปีหน้ามั้ง
ปีหน้า
หมอไปให้ฟันขึ้นครบก่อน
อ๋อ แล้วขึ้นครบยัง
ยัง
มันลังไหมมันตึงไหมพี่แตม
ไม่
แล้วตรงสะโพกที่หมอเจาะตรงนั้นนะ หายยัง เตอะแตม แตม
ฮะ
ไหนสะโพกตรงนั้นนะหายยัง
หายแล้ว
เหรอ
มันเป็นแค่แผลเป็น
แล้วเจ็บไหมอ่ะ
ไม่
ไม่เจ็บเหรอ ออโต้เป็นหำเป็นแผลไหม <laughs> เอาฟันที่ดำๆไม่เห็นมีแล้วเดี๋ยวนี้หายไปไหนแล้ว
ตัว
เอ้า มันหลุดไปหมดเหรอ โอ้ยผู้บ่าวแก้มบุ๋ม ลูกชายพ่อเจแก้มบุ๋มเว้ย <laughs> จะหมดไหมเนี่ย ถ้ามัวแต่เล่นไปแล้วทำไปอย่างเงี้ย
ชาติหน้ายังไม่หมดเลย
เออ เหรอ พี่แจม ช่วยยาทำให้หมดนะ
ฮะ
ย่าจะทำให้ แม่จ๋าเอาไปบ้านตาบ้านยายเริ่ม <laughs> แล้วนู่นนะมีตังเล่นอะไร
เกม
นั่งเอาขี้ยางแล้วตายห่าเลยนะ
ไม่ได้นั่ง
หนูอย่าเอาขี้น้ำมันยางยายมาหยอดใส่ดินอีกนะ
ยังไม่ได้ทำ
เออ
หนู ทำหนู ทำอาหารอยู่
เหรอ
ทำอาหารอยู่
ทำไมเล่นกันอยู่คนละมุมละมุมเลยอ่ะ ฮะ วันหยุดของเด็กๆเหรอ
อยู่3 วัน
อืม ยายไปดูหม้อข้าวกัน แล้วเด็ก เสียนี่ทำไมไม่ทำอะไรเลยอ่ะเด็กเสียคนเนี้ย เจอได้สัก10 เส้นก็ยังดีไป
เดี๋ยวจะขอเล่นก่อน
โอ้บ้านนี้ สนุกสนาน บ้านนี้สนุกสนาน มีอยู่นี่อีก หยุ่มหนึ่ง เฮ้ยทำอะไร <laughs> ดูโทรศัพท์กันคนละเครื่องเลยว่ะ เดี๋ยวกับข้าวก่อน